สวัสดีครับ มาผมมาพ้อกับเซลอาร์ตคูโบต้าราษีไศล เหมือนเก่าเหมือนเดิมครับวันนี้พาพี่น้องนะครับ มาส่งรถ นะครับ อยู่ทางบ้านเมืองแคนนะครับ ตำบลเมืองแคนอำเภอราษีไศลจังหวัด ศรีสะเกษนะครับ อ่า เอา รถ แอล ห้าสองสองแปด นะครับ มา ส่งเพิ่นนะครับ มาฮอดมาจอดมาถึงบ้านลูกค้าแล้ว นะครับ ตัวนี้เป็นเป็นรถ ตีเทิร์นนะครับ ตีเทิร์นเอา L สี่ศูนย์ หนึ่งแปด นะครับ มาเทิร์นนะครับก็คุยราคากันเรียบร้อย นะครับ ตอนนี้เฮาก็ มาพร้อมเรียบร้อย นะครับ พร้อมเรียบร้อยแล้วก็ เอามาส่งฮอดเฮือนนะครับ รถเก่าไปรถใหม่มานะครับ เราก็จะเอารถ คันเก่านะครับขึ้นไปแล้วก็ มาฮอดแล้วก็เอารถคันใหม่มาส่งเพิ่นนะครับ ตัวนี้ อ่า อ่ารถ เทิร์นเนาะ กับตีให้เพิ่นคันนี้นะครับ ตีคันนี้ให้เพิ่นอยู่ อ่าอยู่ สามแสนหกนะครับ เนี่ยอยู่สามแสนหกนะครับพี่น้อง จะถือที่จะแพงกะ คอมเมนต์มานะครับใต้คอมเมนต์นะครับว่าราคานี่ อ่า โอเคบอนะครับนี่ของแจกของแถมเข้า เต็มมายะนะครับ เอา ตอนนี้ก็ พร้อมเรียบร้อยนะครับ ผานจะใส่ตัวเดียวกันกับของ แอล ห้าสิบ นะครับ เป็นผานสองสี่หก F Happy พัด อ่าเป็นจังไดพี่น้อง นะครับ รูปโฉมสวยงาม นะครับ ไฟ อ่าดีไลท์นะครับ อ๋อ นะครับ มาฮอดมาจอดมาถึงเป็นที่เรียบร้อย นะครับ นี่ ตัวนี้เพิ่นตีเทิร์นได้สามแสนหกนะครับ อ่าก็ดาวหมดเลยนะครับส่งปีละเก้าหมื่นนะครับเจ็ดปีได้พี่น้อง ตัวนี้ อ่า ใครสนใจนะครับ อยากจะเทิร์นก็โทรเข้ามานะครับ เบอร์เก่าเบอร์เดิมเบอร์เซลอาร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด สาม เก้า ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ นะครับ อ่า อ่า ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นน้ำแน่ นะครับสำหรับช่องใหม่เนาะ เซลอาร์ตคูโบต้าราษีไศลเลาเจริญ นะครับ ตอนนี้ก็ ซอยดันไปครับพี่น้องให้มันถึง สองพัน นะครับ ช่วงนี้ก็ ยังอยู่พัน แปด นะครับพันเจ็ดพันแปดอยู่ นะครับก็ฝากเป็นแรงใจนะครับ เชียร์ ไปได้เบิ่งคลิปแล้วก็ ซอยกด ไลค์นะครับซอยติดตามให้นำแน่นะครับ หรือว่าท่านใด มีหยังเพิ่มเติมกับคอมเมนต์มาครับใต้คลิปนะครับคอมเมนต์มานะครับเซลอาจจะพร้อมน้อมรับนะครับ ปรับปรุงแก้ไขหรือว่าอยากจะเมือง แบบใดนะครับ อยากจะเมืองสร้างเพิ่นซ่อมบ่หรือว่าอยากจะเมืองเปลี่ยนหม้องหันหม้องนี้ถ่ายเซลอาจถ่ายให้เมืองแหน่เปลี่ยนซีลล้อหน้าเปลี่ยนซีลล้อหลังหรือว่าตัดท่อนขาดเพิ่นเฮ็ดจั่งใด นะครับ ก็ คอมเมนต์เข้ามานะครับอ่ะตัวนี้ อ่ะก็ ส่งมอบให้เพิ่นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ก็คงจะบ่ได้สอนเพิ่นหยัง หลายอย่างนะครับ เพราะว่าเพิ่นเป็นรถอยู่แล้ว นะครับ ช่วงนี้ก็อุปกรณ์ นะครับ อุปกรณ์ของเพิ่นนะครับถือว่าโครงสร้างก็ยังดีสภาพดี นะครับ อ่ะเดี๋ยวพามาเบิ่งรอบคันนะครับรถเพิ่นก็รักษาดีอยู่ครับ
ดีแล้วเนาะจะได้ราคาดี
รักษาสภาพ รักษาสภาพดีอยู่
ดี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 
นะครับ
รถหกเจ็ดปี
อ่ารถหกเจ็ดปีแต่ว่าชั่วโมงการทำงานก็สูงแน่นะครับ สี่พัน กว่า
คนขยันคนขยัน
สี่พัน กว่าเนาะใส่
มีค่าหน้าน้ำบ่มันหลายกว่านั้น
โอ้สองคัน
ขยันขยันแห้ง
ได้เฮ็ด
สังเกตกับเบิ่งแตราคากับหูแล้วซ้ำไหน
เฮ็ดนาปังอยู่บ่ บ่มีเด้เนาะแถวบ้านเฮาเนาะ โอ้ยเจ้าไถจั่งใดคือไถได้ คักแท้แท้ เกือบ สี่พัน สี่พัน กว่าพุ่นแหม ตกเฉลี่ยแล้วปีละเกือบแปดร้อย แปดร้อย เก้าร้อยชั่วโมงเลย ปกติเขาใส่กันมาตรฐานคือสี่ร้อยปีหนึ่งบ่เกินสี่ร้อยชั่วโมง ของเจ้านี่คูณสองเลย
เฮ็ดก็เฮ็ดคักเฮ็ดแน่โอ้
อ่าเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราเอารถ อ่า คันเก่าขึ้นไปไว้นะครับเจ้าของรถเพิ่นนะครับ เจ้าของรถเพิ่น อ่า ถือว่า รักษารถได้ดีนะครับแต่ว่าชั่วโมงก็คือว่าล่ะ นะครับ อ้าว นะครับ ผู้ใด สนใจอยากจะเทิร์นหรือว่าอยากจะออกนะครับ อยากดาวแบบใดก็โทรมาสอบถามกันได้นะครับโปรโมชั่นเดือนนี้ นะครับเดือน แห่ง สงกรานต์เนาะนะครับ ก็นานาประมาณปลายเดือนก็คงสิได้หว่านกันแหละครับพี่น้อง ปลายเดือนก็คงสิได้ หว่านกันนะครับ แล้วก็เอารถนะครับเฝ้ามาเอารถไปใส่นะครับ เมืองเลือกเอานะครับผู้ใด ที่ อยากได้รุ่นใหญ่รุ่นน้อยนะครับก็เอาความเหมาะสมของเจ้าของแล้วกันตัดสินใจเอาหรือว่า ก็เข้ามาปรึกษากับเซลล์อาร์ตก็ได้ครับเดี๋ยวสิแนะนำให้เนาะ แต่ว่ามันก็ต้องคุยกันรายละเอียดจักหน่อยนึงมันเฮ็ดนาจักไรเฮ็ดหยังแหน่เฮ็ดหยังแหน่นะครับจะเอาไปจังไหนแหน่ นะครับ ก็จะแนะนำให้ควรจะเอารุ่นใดรุ่นไหนนะครับ อืม ถ้าเอารุ่นน้อยไปบางบางหมู่บ้านก็ไถบ่เข้าเลยครับ อ่าแต่ว่าถ้าเอารุ่นใหญ่ไป เกินไปก็ เงินในกระเป๋าเนาะ ครับเงินในกระเป๋าก็บางเทื่อไปส่งแล้วมันส่งบ่ไหวมันก็ยาก นะครับส่งบ่ไหวก็ยากอีกนะครับฉะนั้นแล้วเอาความเหมาะสมของเจ้าของอ้าวสำหรับคลิปนี้นะครับคงจะฝากไว้แต่เพียงแค่นี้นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับซอยดันไปให้มันถึงนะครับ พุ่นละ ซ้ำเพิ่นพุ่นละพี่น้อง นะครับแล้วก็ขอบคุณหลายๆนะครับขอบคุณหลายๆ นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามที่กดไลค์กดแชร์ให้ นะครับ อ่ะคลิปนี้ไปแต่เพียงแค่นี้ นะครับ สวัสดีครับ
ครับเนาะ